กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อบรรยากาศยามเช้าพี่น้องก็เฮาก็มาหาอยู่หากินตามเคยเนาะมื้อนี้เนาะ มามื้อนี้พี่น้อง มาหาแมงแคงน้อยพี่น้องแมงแคงจิกแหละ ที่ว่าเพิ่นซื้อโลหนึ่งอันพันปลายเนาะพี่น้อง1,500 บาทยังเงินไทยเลยเนาะเฮ้ยแม่นบ่ เออแมงแคงที่ว่าราคาแพงแพงแล้วก็หายากพี่น้องเอ้ย แบบว่าคันมันลายนะก็เอาไปขายนะก็ พี่น้องทำสิเอาเงินนะแต่ว่า อันนี้มันอึดพี่น้องเอ้ยมันหายากคือเฮาว่าเอาอะไรเนาะ พอแต่ได้อยู่ได้กินเล็กๆน้อยๆเนาะ บางบ้านน่ะบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องมาสามคนแม่น้องอาเนยแล้วก็อาเนยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาส้มน้ำกันเด้อมาเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ยคันว่าถือเล็บนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแล้วก็มือแดงเนาะเพราะว่ามันเป็นเหนียวแมงแคงอะไรพี่น้อง พูดอาเนย เนย ตอนนี้อาเนยกับแม่นี่กำลัง นะป้าตัวพี่น้องตัวขาวๆแบบนี้พี่น้อง
เก็บ
นี
มันอยาก่ใส่มือนะลูกจะเฮ็ดได้
อย่าเก็บแต่มันเหนียวใส่มือเด้ นี่ตัวขาวๆแบบนี้เลยปะลุง ตัวขาวๆแบบนี้เลย
ดำหน้าหรือบ่
โอ้
นี่อย่าเก็บเด้อสบายดีปะลุงไว้ไว้
ดูเขา
เออสบายดีปะลุงงามๆสบายดีปะลุงงามๆนับหนึ่งดูนับดู
One,
อืม
two,
อืม
three, four, five.
อืมยิ้มหวานยิ้มหวานบ้านนี่
And
สบายดีพี่น้อง
เก็บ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 
เก็บกันเลยพี่น้องเลย
Four, four, four.
มันจะโตขาวๆ อันนี้คือพาดต่อยๆลงมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะเก็บอันนี้คือแบบว่ากันแบบว่าอะไรยัง บ่ให้มันเหนียวใส่มือเลยพี่น้อง
แม่น
ถ้าเหนียวใส่มือหรือว่าถือเล็บนี่แสบแสบ
ถือกับผิวหนังกับเปื่อยแล้วมันห่อน
แม่มันเป็นเหนียวที่ว่า
เอาห่อน
เหนียวไม่แข็งที่ว่าฮ้อนพี่น้องเลย
Four, four,
ทางไหนเดี๋ยวลอย
four, four, four. นี่พ่อพูดกินตัง อาหารนี่อาหารนี่
จ้านี่ จะโตขาวๆเป็นไข่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวขาวๆไข่เลย หัวกินแซ่บแซ่บพี่น้อง สมราคาแพงเนาะ
เห็นหมอเบิดแล้ว
หากินก็ยาก
เรียกตัวลายไปทั้งที นี่น้องนัดพี่
ไปอ้ำลาดินี่
มันหน่อยตัวนี้ เอาแต่ตัวมันใหญ่เลย
เราอยู่ข้างหน้าพี่โตเป็นไงนะ อีละเอามือเบื้องใบทองยางให้ลูกเก็บให้อ้ำนี่นี่นี่
เก็บมาเก็บมา
เออ
ไม่มีอะไรไม่บ้า
เออเห็นได้เลยอ้วนๆนี่นะปีนท้องหลังลิง
อยู่ต้นอ้วน สบายกันยังว่ามือเบื้องนั่นนะ
อืม มาเบิ่งต้นไม้ปะ
ป้าโถท่านผู้ชม มีแต่ตัวขาวๆพี่น้อง ตัวขาวๆเลย โอ้ย
เก็บก่อนเก็บก่อนว่าหญ้าลาย
เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าอะไรเขาเดี๋ยวอย่ามาลงพื้นเนาะ เห็นบ่เลย
เก็บมาลูก
อันนี้ก็เห็น
มีหลอกขาปลายแต่ต้น
ตัวขาวๆนี่แห้งมากแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวตัวไข่เลยแม่เนื้อ
ลุง
ใช่ลูก
เอาแม่ก็ได้
นี่กระดุงนี่นี่นี่
โอ้ยละก็ได้ให้กันใส่กระคุลูก
เอาใส่เอาใส่
นี่พี่ตัวละลายพี่อ้วนๆพี่ เดี๋ยว
เต็มเลย
<laughs>
อ่า
เต็มมือนี่
อืม
เอาไป
นี่มาใส่
อืม
ให้ดู
อืม
ให้ดู ไม่ไปใช่เลย
มันสิผ่านอยู่มั้ง
มีปากมีโป้
เนี่ยมันก็ปิวลงปิวลงอยู่ อันนี้
นี่
เก็บเก็บแล้วเก็บพุ่นนะมีทุกอย่างนะพุ่นนะมีตัวอ้วนๆโอ้โหเก็บลูกเก็บ
โอ้เจ็บก่อนพี่น้องจ้า
ให้มันหมุนเข้าไปตองเก็บก่อน
ให้มันหมุนไปตองเนาะ
ต่อแล้วเก็บก่อน
มันที่
มีแต่ตัวขาวๆพี่น้องมีแต่ตัวขาวๆ โอ้ยนี่อันนี้นี่
เก็บเก็บ
หากันได้หน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
เป็นยังบาทนี่
อืม มันแข็งยมมือ โอ้เทียงหน้าหลังนี่มีคนนอนแล้วนี่เนาะ
นั่นบ่
อืม อันนี้เหยียบไปในตีนนะ
เอาไป
เอาผู้ใดวันนั่งนะโลตกใจเพิ่น
ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยก็มาได้อีกแล้ว
เออ
แมน
เออ
จะมายังเลี้ยงควายบ้าง เออ
พยายาม
พ่อพ่อแต่ว่า
เออ เฮ้ยร้อนนี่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 ขาวๆสองตัว ตัวลายพร้อม
ตัวลายกับตัวบักใหญ่บักใหญ่
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่นะ หมุนเข้าใบไม้นี่ร้อยพี่พี่ ร้อนเบิดนี่นะแท้นี่ นี่นาตีน่ะก็มีเออ
ไปอันนั้น เอาต่อยนี่ มันต่อยอีกอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกมาหน่อยนะ
อย่าออกมาลูก
ออกมาก่อน เก็บก่อนพี่น้องโอ้ยแกมันหมดดินพี่น้อง
แม่นแม่น
เอ้ยมันหมดดินเดี๋ยวมันหมดใบตอง
<laughs> นี่แหละ ป้าเก็บเก็บโอ้โห
เก็บหมดใบตองจ้ะ
พี่นาร้อยสองสามโตพี่อยู่พี่เก็บเก็บ หาลูกมาเก็บเอานี่ลูกหลานนี่
ตัวขาวๆ
อันนี้แมงแข้งบ้าน มาหาแมงแข้งญาติแมงแข้งเฮ้อ อ่ะ
มาแมงแข้งกันจ้ะ
ตอนนี้น้องนางกำลังเก็บแมงแคงอยู่
เปลี่ยนคนไทยเลยพี่น้อง
แมงแคงจิก
พอดีว่าถ้าเสือหน่อยหายแม่อันนี้ก็เลยเมื่อพี่น้องเลย อันนี้คือแมงแคงจิกพี่น้องได้หลายเติบเลยแหละ หลายแน่เลยพี่น้อง
แมงแคงจิก แมงแคงบ่ไต่เฮานี่
แมงแคงอันนี้แสบแท้ๆได้ จะมันเหนียวใส่คอฮะเดี๋ยวนี้รู้สึกแสบ
บ่
ท่านบ่ได้ในต้นมันคือสิบ่ได้หลายปานนี้เนาะ
อืม
แต่ห้อยคนต่อยพี่น้องเอ้ย คนต่อยหลาย ตอนนี้สนีกำลังต่อยพี่น้องเอ้ย ท้องพระกับคือเป็นขึมๆคือฝนสิตกเลยนะพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้หน้าตายังบ่ได้สวย
เป็นขึมๆคือฝนสิตก แต่ตอนนี้เรากำลังสิเก็บเนาะพี่น้อง ต่อยไปลายต้นพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวบักลายเต๋อพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวขาวๆไข่ๆมีแต่ท้องไข่ๆเบิ่งเบิ่งเขาใส่เบิ่งค่ะ ท้องไข่ลูกเลือง แมน ตัวไข่ๆเลยอันนี้คือแมงแคงน้อยแมงแคงจิกเนาะพี่น้องเนาะ และราคาแพงแล้วก็หากินยากพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ๆพี่น้อง สังเกตมือครับพี่น้อง เหี่ยวแมงแคงแดงไปเลย <laughs> แดงมาแล้วมันสีดำได้บาดนี้ แดงมาแล้วมันก็ถึงหน้ามันก็ดำซ้ำซ้ำซ้ำเขาก็สิเพาะป่ะนะโอ้ยไปตาขี้เดียด <laughs> ปะ เมื่อบ่บัดนี้ สิได้เมื่อแล้วพี่น้องบัด บรรยากาศยามเช้าครึมๆพลเด้อพี่น้องเด้อ ครึมพล แม่น เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี โอ้ป้าอย่าคิ้วลายเนาะ ป้ายำยังตะกะแตนพี่น้อง ตะกะแตนคือสิลาย